อืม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 
Malong malong tramai cak e dengan anak eh.
จ๊ะเอ๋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 
Ha tu malang ya suka ya suka dah. Cak eh.
Nah, Nada adik suka. Nada tahu mana kata mai cak ni beli adik suka.
Ni surat ning dahan hada tahu nilai surat neng. Cak eh. Lah tuh ya suka dah tuh. จ๊ะเอ๋ ทุกคนรู้ไหมว่าจากงานวิจัยหนังสือนิทานจ๊ะเอ๋พบว่า การใช้หนังสือนิทานจ๊ะเอ๋และเล่นจ๊ะเอ๋มีผลต่อพัฒนาการของลูกๆมากขึ้นค่ะ ลูกๆจะสดใสและมีความสุขค่ะ ลูกๆมีอารมณ์ดีและมีนิสัยร่าเริงค่ะ ลูกๆสามารถจ้องตาและมองหน้าได้นานขึ้นค่ะ ที่สำคัญหนังสือนิทานจ๊ะเอ๋ได้แปลเป็นภาษายาวีด้วยค่ะ
Wahai anak, wahai sayang, ini amak sudah datang. Mari anak, marilah segera, mari main bersama-sama. Cak eh, cak eh ibu di sini juga. Surat นิทานจ๊ะเอ๋ beri faedah banyak pada dua ibu bapa. Surat นิทานจ๊ะเอ๋ buat ibu bapa ada masa dengan anaknya. Ibu bapa boleh tahu cara perak anak hak sebenar. Ibu bapa boleh tahu tingkah laku perak anak-anak.
และเกิดการเปลี่ยนแปลงต่อผู้ปกครองด้วยเช่นกันค่ะ หกสิบเจ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ จะเล่นจ๊ะเอ๋กับลูกๆมากขึ้นค่ะ แปดสิบจุดห้าเปอร์เซ็นต์ จะมีการกอดลูกทุกวันค่ะ เจ็ดสิบหกจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ มีการบอกรักลูกมากขึ้นค่ะ การอ่านหนังสือ การกอดลูกและเล่นกับลูกสำคัญมากและมีประโยชน์อย่างมากค่ะ เพื่อสร้างความรักในครอบครัวและพัฒนาการให้ลูกๆค่ะ การเล่นที่ไม่ต้องมีของเล่นแต่ลูกๆสนุกได้ค่ะ บ๊ายบายจ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ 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 จ๊ะเอ๋